วันนี้เบื่อจังเลยไม่รู้จะทำอะไรดี
ค่ะ
เรามาเล่นปั้นดินเบากันไหม
นี่สิค่ะ
หรอ
ฉันนี่ได้เอาสี
นี่เรามาดูซิดินเบาของเรามีสีอะไรบ้างเนี่ย น้ำเง
สีน้ำเงิน
ิน
สีแดง
สีน้ำตาล
สีน้ำเงิ น สีขาว
สีเนื้อ
สี สีเหลือง สีชมพู สีเขียว สีชมพู สีเหลือง สีแดง สีม่วง สีส้ม
เย้ค่ะแล้วก็นี่เป็นผลงานที่เคยทำเล่นกันกับซันนี
โอเคฉันได้ชื่อมาเลยค่ะเมื่อกี้ฉันได้ชื่อกับคุณวงค่ะไม่
่ สวยไหมคะ
ไม่ได้จ่ายตังเลยค่ะ
ซื้อมาที่ไหนนะ
ชื่อว่าที่คุณวงค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่ลำแพงเขามีหนวดค่ะ
มีหนวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาเล่นปั้นดินน้ำมันกันเลยนะ
หน้าตาเหมือนคนนี้เลยค่ะใช่ ไม่ใช่เคียวมันจำได้ค่ะเห็นไหมได้ไง
ให้ถือให้ดูหน่อยสิ มองไม่เห็นเลย
นี่ค่ะไม่มีหนอนด้วยนะคะนี่มันมีหนอนหนอนตรงนี้ด้วยมีหนอนที่ตะเกาะขึ้นขึ้นมาด่านค่ะที่ชอบกินต้นไม้ก็กินต้นไม้วงกลมให้กันนี่มาชอบกินต้นไม้วงกลมนี่ไงคะ
อ๋อ
นี่สวยไหม
ไหนดูสิ
นี่ค่ะมีต้นไม้ด้วยนี่คือฉันนี่หมามีป้าป้าค่ะ มียายค่ะ
โอเค
ยายอยู่ที่อู ทำอยู่ที่อู ไม่ใช่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นเป็นพวกสไตล์เหมือนขนมเค้กกันดีไหม ขนมหวานดีไหมโอเคปะโอเคไหม โอเค เดี๋ยวเรามาปั้นเป็นสไตล์ขนมกันนะคะ แล้วมารับชมกันได้เลย เราต้องหาสีน้ำตาล ใครเจอสีน้ำตาลบ้าง สีน้ำตาลอยู่ไหนหยิบขึ้นมาเลยค่ะ โอเค สีน้ำตาลนะ เราจะแกะออกมาให้ ทำเป็นถ้วยคัพเค้ก เดี๋ยวเราก็เตรียมสีชมพูมาเลยนะคะ
นี่จะสีชมพูไปเลย
ที่เราต้องใช้ก็คือสีน้ำตาลสีชมพู
นี่สีชมพูอยู่นี่ค่ะสีน้ำตาล
แล้วก็สีแดง
แด ง ไม่ใช่สีแดงทำนี่ไม่ใช่แดงเหรอคะนะคะที่กับไว้นี่ก็ ที่เราผ่านค่ะนี่ก็แยกไว้อยู่ค่ะใช่ค่ะ นี่เป็นคนนุ่มมากนะคะนี่ค่ะเข้าใจค่ะนี่ค่ะนุ่มกันนะคะนี่จ้าเว้ย อะไรก็ปั้นได้กันนะคะนี่คือไม่ใช่ใช่ ใช่
นี่สีน้ำตาลเราออกมาแล้ว
ใช่
โอ
นี่ไงค่ะ
เคเดี๋ยวเรานี่ค่ะ แล้วเราทำถ้วยนะคะ เป็นทรง อ่ะ ตอนนี้ปั้นเป็นวงกลม ปั้นให้ ให้มันสวยๆ เรียบไปยังเรียบไปยัง
เฮ้ยกัน ยับแกที่ใครคะ
โอเคแล้วก็ปั้นสีชมพูไว้ให้กลมๆนี่นะคะแล้วเราก็ทำให้มันเป็นทรงแบบเหมือนถังนะคะเหมือนถ้วยคัพเค้กอะค่ะนี่พยายามคลึงนะคะคลึงไปอย่างนี้นะ แล้วเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เขามีให้นะคะแบบพวกไม้อย่างนี้เนาะ นี่ไม้หายไปไหนอันนึง ที่เขามีให้นะคะ
นี่ก็เสร็จแล้ว
ค่ะวางได้เลย นี่นะคะแล้ว
จะบอกยาวๆจะขาที่ใหญ่มาขนาดนี้เลยค่ะ
แล้วก็ทำให้มันเป็นร่องๆอย่างนี้นะเพื่อนๆปึ๊บ
ไม่ทำให้
ปึ๊บ
ตึ๊ก ตึ๊ก
โอเคฝั่งหนึ่งอีกนิดนึง
ตึ๊ก
อ่าแล้วเราก็พักไว้นะคะแล้วเราก็ไปทำส่วนของตัว เนื้อ เนื้อของตัวเค้ก
เนื้อ เฮ้ยเนื้อของนะคะให้คือเนื้อของนะคะเห็นไหม
เนื้อของเค้กนะคะ
ไอ้คือเค้กกระบูเป็น สีกระบูสีแดง ไอ้คือเอามาแทน
แล้วก็ปั้นเป็นวงกลมนะคะแล้วก็กดให้แบนๆนะคะ
มันปั้นเป็น
ประมาณนี้นะคะแล้วก็กดให้แบนๆนะคะ
กดไปแบบน้ำ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ออกมานะคะทำให้เรียบร้อยนะ แล้วก็
ใช้สิวิ่งเสียงเลย
แล้วเราก็มาทำจุดๆขอบๆนะคะเดี๋ยวตรงนี้ให้เด็กๆทำได้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะคะ
ปั๊ม ตุ้ม
กด กดเบาๆอย่างนี้
โอเค
อ่ะกดเลยค่ะ กดให้เป็นตุ่มๆนะคะ เป็นจุดๆรอบๆไหนเอามือออกให้เพื่อนดูหน่อย นี่กดเป็นจุดๆแล้วเราก็เอามาติดข้างบนนี้ได้เลย
เจ็บฟู ให้เจ็บด้วยเลย
ให้อยู่ตรงกลางก่อน
นี่ก็เป็นขนมเค้กนะคะนี่
แล้วเราก็พับขอบลงมา
นี่ก็เป็นภาพขอลงมานี่
นี่นะคะได้เป็นเค้กถ้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ตัววิปครีมสีขาวข้างบนด้วย
ชื่อที่ คุณนะคะ ทับ ลิครีม
วิธีการก็คือทำเป็นยาวๆทำเป็นยาวๆเลยค่ะแบบนี้เลย โอเค แล้วเราก็มาทำเป็นรอยนะคะทำเป็นรอยแบบนี้อันนี้อยากให้ผู้ปกครองช่วยก็ได้นะคะ เอามาม้วนเอามาม้วนเป็นวงกลม
อันนี้มันคือเราก็ไม่ค่ะนี่ ที่ขนมนะคะที่แถว
อ่าแล้วก็แปะไว้บนตรงกลางเลยค่ะแปะไว้ตรงกลาง
แล้วค่ะ
โอเคเริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
ปวดฉี่ ลูกค้าได้ปวดฉี่เหรอคะ
เดี๋ยวต่อมาเราจะทำเป็นรูปสตรอเบอรี่นะคะนี่เราปั้นเป็นรูปสตรอเบอรี่แล้วเราก็เราหาไม้ที่เป็นแบบหัวกลมๆแบบนี้นะ
นี่
มาทำเป็นรูปเป็น
อืม
เป็นอ่าเขาเรียกอะไรเหมือนจุดของสตรอเบอรี่อย่างนี้นะ อ่ะนี่ทำรอบๆทำรอบๆให้มันเป็นเหมือนจุดสตรอเบอรี่
ค่ะ
เนาะ
ไม่เป็นที่ใช่ว่า
นี่สตรอเบอรี่เสร็จแล้ว
ไม่ชอบไม่เสร็จแล้วหมดเลยเด้อค่ะ
เราก็มาวางข้างบนนี้ได้เลย
เฮ้ยไปชมพี่แล้วค่ะนี่สวยไหม
นี่จะทำเป็นรูปเค้กต่อนะคะ ทำเป็นวงกลม วงกลมสวยๆเลย
นี่ นี่ค่ะไข่บุ้งกลมเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นเหมือนมากๆนะคะแต่ว่าที่ไม่สนุกมากเลยค่ะแต่ไม่ได้แค่ นี่ช่วยไหมยังขนมเค้กเลยนะคะ เอาเก็บไว้เลยนะคะเอาไปดูขายนะคะที่จะตาบูมาเจอนะคะ
แล้วเราก็ปั้น ปั้นเป็นแบบเม็ดเล็กๆหลายๆเม็ดนะคะนี่
เห็นไหม
เม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ หลายๆเม็ดนะคะ ไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะติดขอบข้างๆอย่างนี้นะคะ
โอเค
ติดขอบด้านล่างอย่างนี้
มันไม่นี่
ขอบด้านล่างนะคะ อืม ติดสลับกันได้นะคะ แดงขาวค่ะ แล้วก็เอามาทำขอบตรงนี้นะคะ
สวยมาก
นี่แล้วก็รอบๆ แล้วก็ทำรูปสตรอเบอรี่เล็กๆอย่างนี้นะ ทำเป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ห้าลูกนะคะ นี่แล้วเราก็จะได้เค้กสตรอเบอรี่แบบนี้น่ารักน่ารักเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วคุณแม่ก็ไปทำแยมโรมาเพิ่มอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นี่สนุกมากเลยนะคะ วันนี้กับดินเบานะคะ ไว้คราวหน้าจะมาปั้นในรูปแบบสไตล์แบบภาพมุมสูงนี้ให้ดูบ้างนะคะ เป็นพวกแนวสัตว์นะ วันนี้ต้องขอลาไปเท่านี้นะคะ เร็วๆบอก
กดสั่งไว้ให้ฉันเลยนะบ๊ายบาย
จุ๊บได้ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ้มด้วย